สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้ค่ะพี่น้อง กะสิมาแกงไก่ข้าวโพดเด้อค่ะ แกงไก่บ้านเฮาแหมค่ะพี่น้อง ไก่ที่เป็นข้าวโพดนะคะ แกงเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแหมค่ะ เป็นแบบเนาะค่ะเนาะ กะสิมีลูกชิ้นปลาเด้อค่ะเด้อ แกงกะทิเด้อค่ะเด้อ แกงแดง Red Thai Red Curry Chicken พุ้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้กำลังเดือดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแกงเด้อค่ะเด้อ พุ้น สุดยอดเลยค่ะ แบบเคี่ยวกะทิให้มันได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ลวกขนมเส้นถ่าเด้อค่ะเด้อ กินกับข้าวก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนันสิใส่บักเขือให้ไก่มันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง หน้าตาค่ะ ดูนะคะเนาะ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ ใส่ครบเครื่องแล้วนะคะเนาะ ก็สิปิดหม้อไว้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวนันก็สิมาใส่บักเขือนำนั่นเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะพี่น้อง นี่นะคะเนาะ ก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวนันก็สิมาใส่บักเขือเนาะค่ะเนาะ Chicken Red Curry เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีใส่บักเขือเด้อค่ะเด้อ เป็นแกงแดงนะคะเนาะ บักเขือเปราะนะคะเนาะ ให้มันไก่มันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่บักเขือลงไปนะคะเนาะ แกงกะทิ กินกับขนมเส้นได้ เบิ่งหน้าตาค่ะพี่น้อง ถามเคล็ดลับได้เด้อค่ะเด้อ สูตร อยากให้มันได้แบบนี้นะคะเนาะ พี่น้อง ผู้ใดอยากให้หน้าตาของแกงกะทิออกมาแบบเนี้ยค่ะ แตกมันข้างบนนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือมะเขือที่เราจะใส่นะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวให้ไก่มันสุกพอประมาณก่อนนะคะ มันถึงจะใส่ลงไปได้นะคะเนาะ หม้อเดือดๆนะคะเนาะ ให้ไก่สุกแล้วพร้อมที่จะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ กะทิใส่ไปเลยค่ะ <laughs> กะทิกล่องใหญ่นั้นใส่หมดเลยเด้อค่ะเด้อ นั่นจะบ่ได้ผ่าน้ำปานใดเนาะค่ะเนาะ ไก่มันก็ตัวหนึ่งเนาะค่ะ มันก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ แกงหลายๆค่ะ กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้เก็บกินได้นะคะเนาะ อุ่นในไมโครเวฟก็ได้นะคะ ใส่กล่องไว้เนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้นันหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ช่องก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬาร ไม่มีคนติดตามเยอะนะคะ มีแค่ 1,000 กว่าคนนะคะเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe มักบ่มักก็กดโลดพี่น้อง กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้นันแหน่ เดี๋ยวพยายามนันก็สิเนาะค่ะเนาะ มาลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ยุ่งงานแหน่หลายอย่างเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ในสิเรื่องทางบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่ค่อยมีเวลาปานใด แต่บอกได้เลยว่าหน้าตาของแกงกะทินั่นนี่ อันนี้บักแข้งเด้อค่ะ บักแข้ง บ่แม่นพีเด้อค่ะ บ่แม่นการ์เด้นพีเนาะค่ะเนาะ Is บักแข้งอีหลีเลยเด้อค่ะเด้อ แข้งเมืองไทย มีวิตามิน สมุนไพรค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอให้ไก่เดือดก่อนเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งนะคะเนาะหน้าตานะคะเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อ เร่งไฟขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพอไก่สิเดือด หม้อก็เดือดแล้วจ้ะเพื่อนๆเบิ่งค่ะแต่แซ่บบ่เด้อมันเดือดๆค่ะอันนี้ก็ต้มขนมเส้นเด้อจ้ะเด้อ นะคะ noodle rice noodle นะคะเนาะ เพื่อนๆ ต้มขนมเส้นนำค่ะ เป็นอันไข่มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง ขนมเส้นเด้อค่ะเด้อขนมเส้น rice noodle กินกับแกงไก่เนาะค่ะเนาะ เดือดผักพา ไก่แก่เนาะค่ะเนาะ Corn chicken ก็สิใช้เวลา ตุ๋นโดนอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิต้มเส้นรอเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิกินขนมเส้นเนาะพี่น้อง noodle เห็นบ่ค่ะ ขนมจีนนะคะเนาะ มีผักเนาะพี่น้องนึกอยากค่ะหาย กำลังสิหายไข้ นี่นะคะเพื่อนๆ ไก่นะคะเนาะอู้ ฝีมือนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเนาะ แซ่บอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะลูกชิ้นลูกชิ้นปลายั่วๆเลยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลูกชิ้นปลาเน้นๆเลยเด้อค่ะเด้อกับไก่ตัวหนึ่งเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นะคะเนาะ ไก่ตัวหนึ่งเลยนะคะนันว่านันจะใส่ พวงไข่นำนั่นก็เลยบ่ใส่เนาะพี่น้อง ก็เลย นะคะเนาะต้มขนมเนี่ยนะคะเนาะน้ำยา แล้วก็นันกำลังลวกเส้นนะคะเพื่อนๆเส้นขนมเส้นอยู่ทางเมืองนอกเขาก็สิประมาณว่า ลวกเอาเนาะค่ะเนาะ เส้นแห้งเนาะค่ะเนาะทุกมื้อนี้อยู่เมืองไทยก็มีแล้วเนาะค่ะเนาะ ลวกเส้นค่ะพี่น้อง ลวกเส้นขนมเส้นมันง่ายดีนะคะเนาะ คือยังมาม่าล่ะพี่น้องแต่อันนี้เป็นเส้นขนมจีนมันมีหลายไซส์นะคะมันมีหลายหลายขนาดนะคะเนาะเฮาสิเลือกเอาขนาดเส้นเล็กเส้นกลางเส้นใหญ่ก็มีนะคะเนาะพี่น้อง มื้อนี้อากาศครึมๆนะพี่น้องมันเป็นแบบฝนมันตกข้างนอกแม่ซะเดี๋ยว นะคะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่นะคะเนาะผู้ใดที่มาตามเบิ่งนั่นเดี๋ยวนั่นบ่ไปกลับไปนั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะนั่นเดี๋ยวนั้นมีเวลานั่นสิกลับไปหาเด้อค่ะเด้อไปตอบ ไปหาเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ เออแซ่บค่ะพี่น้อง รสชาตินะคะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เส้นขนมจีนนะคะนี่มันก็ต้มนะคะ แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ 5 นาทีก็ได้แล้วนะคะนี่เพราะว่าขนาดเส้นที่นันเลือกคือ มันเส้นเล็กสุดนะคะพี่น้อง แล้วมันก็เหนียวนุ่มนะคะเนาะนี่นะคะเนาะเส้นเล็กนะคะเนาะมันก็เลยใช้เวลาแป๊บเดียวง่ายๆ อยากกินตอนไหนเราก็ต้มไว้นะคะเพื่อนๆเราก็มาพอต้มสุกเราก็เอาไปแช่น้ำเย็นนะคะเพื่อนๆเส้นขนมเส้นเมืองนอกค่ะพี่น้องดู นุ่มค่ะ เป็นเส้นของอันนี้มันเป็นเส้นของเวียดนามนะคะเพื่อนๆจับกล่องมือหนึ่ง ค่ะเนาะ นะคะเนาะแซ่บลวกเส้นออกมาแล้วนะคะเนาะเพื่อนๆ กะสิใส่ตะแกรงไว้นะคะเนาะนี่แหละค่ะ เส้นขนมจีนนะคะ ให้มันเหนียวนุ่ม นะคะเนาะใส่ตะแกรงไว้ให้น้ำมันหยดเปิด อันนี้เพิ่งจับเส้นมานะคะเนาะ กินกับ นี่นะคะเนาะ นี่คือเส้นขนมจีนนะคะเพื่อนๆจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อ จ้าฝากกดไลค์กด Subscribe นันไทย UK YouTuber นะคะ เพื่อนๆ ไม่ค่อยได้ลงคลิป เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อสู้ๆต่อไปค่ะสวัสดีจ้ะ